ยังไงลูก
มีของขวัญมาให้คุณแม่ด้วย
มีของขวัญมาให้แม่อะไรเหรอลูก
ก็ตอนนี้ใหญ่เนี่ยเป็นถึงรองแม่ทัพในแผ่นดินนี้แล้วนะครับ
เป็นรองแม่ทัพ
ใช่เลย
เป็นรอง
ปลื้มใจแม่จริงๆเลย
แค่นี้ต้องคุย
เยี่ยมไปเลยลูก
แหมมันต้องอย่างนั้นลูกพ่อ
ป๊าครับป๊า
ขอบคุณครับ ครับเล็กของป๋า
เล็กกลับมาครั้งนี้น่ะเล็กมีของขวัญมาฝากป๊าด้วยนะครับ
ว่าไงครับ อะไรอ่ะ
ตำแหน่งแม่ทัพครับป๊า
เฮ้ย ไปถึงแม่ทัพเลยโอ้โหเล็กของป๋าสุดยอดเลยครับโอ้ย
ใช่แล้วครับป๊าครั บ ป๊าครับป๊า
ครับ
เงินที่ป๊าส่งไปให้เล็กใช้อ่ะ
ครับ
เล็กใช้หมดเลย
สุรุ่ยสุร่ายฮะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเบิกใหม่เลย
ป๊าครับ
ครับ
รถที่ป๊าออกให้เล็กขับน่ะ เล็กขับไปชน เละเทะหมดเลย
ไม่ต้องตกใจ พรุ่งนี้ไปออกเฟอร์รารี่ใหม่เลย
แหมกวนตีนนะป้าจังเริ่มเลย
อะไรนะคะ
เอ่อจะกินขนมจีนเลยไหม
นึกว่าอยาก
ไม่ไม่ไม่ยังไม่หิว